แม่พลีได้ทุกเวลา ใครเล่านารักเราเท่าแม่รักเอ่ย โอแม่มารี ยอดสตรีเหนือใครทั้งปวง พระแม่ทรงเป็นห่วงเราพวกลูกที่อ่อนแอ แม้มีศัตรูร้ายจู่โจมคอยรังแก ไม่ผันแปรโอพระแม่คอยช่วยเรา โอแม่มารี ราชินีของชาวคริสตัง พระแม่เป็นพลังหนุนนำให้ลูกทำดี จึงขอสรรเสริญเทิดเทินพระแม่มารี ลูกยินดีฉลองพระนามในวันนี้เอ่ย
แม่ ขอให้
ลูกอย่าทำความชั่ว บาปเมามัวอย่าได้กลัวสู่มัน
อย่
อย่าหนี
จง
สู้สุดชีวัน
แม่เป็น
ประกันบาปมันจะพ่ายแพ้เอ่ย
ลูกทั้งหลายหลบภัยมาพึ่งพระแม่ โปรดอย่าเมินเฉยต่อคำบอนขอ ในยามทุกข์ร้อนของลูก แต่โปรดช่วยลูกให้พ้นภัยทั้งสิ้นเสมอเถิด พระมารดาพรหมจารีผู้ทรงได้รับพระพร ข้าพเจ้าขอถวายดวงใจสติปัญญาและชีวิตแด่ท่าน เยซูมารีโยเซฟ โปรดทรงช่วยข้าพเจ้าเมื่อใกล้จะตาย เยซูมารีโยเซฟ โปรดทรงช่วยข้าพเจ้าให้สิ้นใจอย่างราบรื่น ในศีลในพรของท่านด้วยเทอญ ทรงพระเมตตาเถิด